อ่ะอันนี้ของหนู อันนี้ของหนูกินเลยลูก แม่ไปแล้วขาวอันนี้ลูกของสีนวลกับเจ้านวลดูคิดถึงแม่ลูกหมาเนี่ยลูกหมาเนี่ยลูกหมาเนี่ย โอ้ยดูมีพวกพี่ๆโอ้มารอกินขนมมากี่ตัว1 2 3 4อ่ะเดี๋ยวแม่ขนมให้แม่ให้ขนมแล้วดูเรียบร้อยจังเลยอายุอายุลูกอายุลูก อายุลูก ดูแลน้องดีๆนะลูก ขาวมากินตรงนี้ขาวมากินตรงนี้มา กินรองท้องลูก กินลูกกินกินกินเดี๋ยวกินขนมอีกนะดูกระดิกหางเจอแม่ดีใจดูสิเฮ้ยลูกสีนวลกับเจ้านวลเนี่ยดูตัวเบ้อเริ่มเลยดูสิ ลูก กินนะเดี๋ยวแม่เอาขนมให้อีกนะลูกขาวเอ้ยน่ารักที่สุดเลยเนี่ย อันนี้ของหรั่งอันนี้ของหรั่ง ให้แบ่งกันแบ่งกันกินด้วยกันพี่น้องอ่ะยื้อยื้ออ่ะหรั่งอ่ะเอาขนมอ่ะ ยื้อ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  ยื้อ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  ยื้อยื้อยื้อ
อืม เตาหมูกระทะเตามันต้องมีเตา
ขาวขาวกินสองชามแล้วนะเดี๋ยวแม่ต้องไปเอาให้หรั่งใหม่อ่ะหรั่งเดี๋ยวรอเดี๋ยวมาม่าไปเอาให้ใหม่ ขาวมาลูกมา
เออแต่มันคงไม่อะไรขนาดนั้นหรอกมันก็
หรั่งกินเลยลูกหรั่งกินเลยลูก นี่ลูกของขาว
อย่าไปเสียงดังอย่างเดียวเนี่ย
นี่ของสีนวลกับเจ้านวล กินซะลูกกินซะ ขาวอะยื้อยื้อ
ธรรมดาแบบว่าดูดเนื้อดูดเนื้อกัน
อะยื้อ กินนะลูกกินนะ กินนะลูกกิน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  กินนะลูก กินนะลูก แม่เติมให้ ขาวนั่งแล้วอ่ะขาวไปก่อนเลย อ่ะขาวไปก่อนเลยอ่ะอ่ะนมสดอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะโอ้กินขนมไปหลายแท่งแล้วเนี่ย อ่ะ ไหน อ่ะ อ่ะอ่ะนมสดอ่ะ อันนี้ลูกอ่ะ อ่ะขนม เอาไหนลูกอ่ะ เอาไหน อ่ะ อ่ะแม่วางไว้ตรงนี้นะ
ดูดเนื้อก็ไผ่น้ำ
คนละอัน
อืมไผ่น้ำแล้วกะลามะพร้าว
ให้ขาวอันหนึ่งให้หรั่งอันหนึ่ง นี่ลูกของสีนวลกับนวล
ตัดได้ทุกวันเลย
ขาวไม่ไปแล้วลูกบุญรักษาพระคุ้มครองนะโอ้แม่หนูสบายดีนะสีนวลกับพ่อนวลเนี่ย อ่ะพ่อหนูกับแม่หนูสบายดีนะลูก เอาป่ะอ๋อมีแล้วเหรอลูกอ๋อมีแล้วนี่เนี่ยของหนูอ่ะ ของหนู
อ๋อโอ้ย
อันนี้ให้ขาวอีกอันหนึ่งอ่ะขาวกินเก่งแม่ไปแล้วลูก แม่ไปแล้วลูกบุญรักษาพระคุ้มครองนะโอ้รักหนูนะลูก <laughs> หน้าเหมือนพ่อนวลเลยดูสิ